สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ โอ้ จัดหนัก จัดเต็มให้กับ sumitomo sh ร้อยสามขีดหก เออ เล่น ตอยูคาลิปตัสครับ ประมาณสามสิบปีน้อง เออ เจออึ่งไหมเจออึ่งไหม เจอเห็ดนะเห็ดยูคาน้องดูก่อน โอ้มีอยู่ อึ่งก็มีเห็ดก็มี ไออ่างก็มี เออ โอ้ศูนย์จุดหกศูนย์ลูกบาศก์เมตรห้าฟัน เล่นจนเมื่อยแล้วครับนะลูกพี่นี่ เด็กชายพิติครับเฟซบุ๊ก ขับเองนักเลงพอ ผ่อนเองดาวเอง ขับเอง ยังโสดครับยังโสด ทางงานเหมา โอ้ตรงนี้ปลวกเยอะครับนะ เอ้ไม่มีแตนมีผึ้ง มีผึ้งรูเลยน้องจะได้กินหน่อย ซี เจ เจ เค เจ็ด วี คายาบ้า สี่พัน ชั่วโมงยังเปรี้ยครับอ้าว เออ ของแท้ของแท้ครับอ่าโดยมุมหนึ่งครับ อันนี้ต่อต่อสุดท้ายแล้ว ต่อไปก็จะเป็นต้นเล็กๆครับนะต่อเล็กๆก็จะ ง่ายหน่อย โอ้ เล่นไป เอ้ไรเดียวใช้เวลา หลายชั่วโมงแล้ว อ๋อ ตู้บุ้งกีครับเสริมเหล็กสองชั้น บุ้งกีต้องใช้ฮัตดอกครับนะเหล็กฮัตดอก จากแม่น้ำพีเฮ้ย <laughs> จากตุรกี หรือว่าจริงๆบุ้งกีก็ อิตาลีครับต้องยกให้บักเก็ตอิตาลีครับนะ made in อิตาลีนี่ หรือว่าตุรกีหรือว่าแม่น้ำพี หรือว่าเมียนมาว่าซานพี่น้องเอ้ย หรือว่าจากจีนจากเกาหลีจากไทย วันก่อนก็มีสตาร์นะสตาร์บักเก็ตนะครับสตาร์บักเก็ตอยู่บ้านค่ายระยองก็ทำบุ้งกี ให้กับรถขุดเหมือนกัน อ่า ถือว่าสำคัญนะครับบุ้งกี เบิกศูนย์นี่เป็นแสนนะครับ ตั้งแต่ละค่ายนี่ เหล็กมีความสำคัญนะครับ พี่น้องซื้อรถก็ดูบุ้งกีด้วย อ่าเจอไข่งูไหมเนี่ย เอ้ยเจออ่างกับตัวไข่ตัวมันแล้วพี่น้องเอ้ย เก้าสิบห้าพลังม้า เหลือเฟือครับเหลือเฟือ ตอนปลูกนี่ปลูกง่ายเหลือเกินครับนะ ใช้เสียมอันเดียว วันหนึ่งนี่ปลูกเป็นพันต้นเลย เวลาเอาออกพี่น้องเอ้ย ก็ธรรมดาครับนะ เออ เอา โอ้ ถ่ายยกเลยถ่ายยกเลย โอ้ดินนี่เยอะครับ เออ สูบก่อนลูกพี่สูบก่อน เออ ระบบฉีดไฮดรอลิกดังฟึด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 เลยพี่น้อง ค่อยๆค่อยๆใจเย็นลูกพี่ เปิดหน้าก่อน เหนื่อยครับเหนื่อยแล้ว อ้าวเจาะตรงนั้นแหละ เออ อ๋อไม่เหลือแล้วอุ้ยดูรากพี่น้อง รากมันแทงลึกครับ เลยออกยาก อ๋อ อ๋อปุ่มสบายแล้ว ไม่กระดกนะเออ เรียบร้อยน้องเรียบร้อยโรงเรียนจีนเฮ้ย โรงเรียนบุรีรัมย์ อ่ะกลบให้ครับกลบให้หน่อย สวยสวยงามแล้วก็ไล่กลับคืนนะฝั่งโน้นฝั่งโน้นไม่เยอะครับ แป๊บเดียวอ่ะ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck โอ้วันนี้ได้ อยู่กับธรรมชาติพี่น้องส่วนใหญ่ก็รีวิวตามเขาตามป่า อ่ะ จบด้วย หนึ่งร้อยสามขีดหก sumitomo ตัวท็อปครับ สิบสาม ตันครึ่ง ซี เจ เจ เค เจ็ด วี คายาบ้าใบแท็กนั้น เจ็ดสิบ เซนครับ roller หก carrier หนึ่ง การ์ดข้างละสอง แท็กข้างละสี่สิบสามใบโซ่สี่สิบสามท่อ ดูแลด้วยลิดเวย์ครับ จะเป็นนาแคน เอฟ หก หรือว่า รุ่นหกธรรมดาหรือว่าจะเป็นร้อยสามจัดให้ครับ ประกอบอินโดนีเซีย ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ